วัลเล่นะคะ ขายน้ำผึ้ง คนขายบอกว่าที่นี่ถูกกว่าใน Queenstown ไม่รู้จริงไม่จริงไม่รู้นะ
เราจะไปที่ Town Center วงเวียน อันนี้วงเวียนของที่ที่นี่นะ
แล้วมาเข้า Town Center
อ่า
เค เอฟ ซี สำรวจของกินก่อนเลยครับ
ไม่ก็แมคโดนัลล์ตรงข้ามค่ะ
ตอนนี้ อะไรอ่ะ เราไปที่ O'Connell Shopping Center นะครับมาดู
Food court
ห้าง Pharmacy นะมาดูเครื่องสำอางกัน
อืม
ขึ้นลงขึ้นลง ลองดู
food court ที่นี่มีแต่คนกินแมคโดนัลล์นะครับ
อาหารไทยก็สิบเหรียญ up สรุปคนที่ที่มามาคนกินแมคโดนัลล์เพราะมันถูกที่สุด
แพงนะสองร้อยกว่าบาท
แล้วสามเท่าจะกินอะไรครับ เดินก่อน จะกินอะไรครับ
แล้วแต่ครับเลือกเลยครับ
กินแมคโดนัลล์ไหมคะ
เออ เอามื้อนี้เป็นไงบ้าง
ก็มากินกลางวันที่ Queenstown แมคโดนัลล์ มื้อนี้สองร้อยเอ้ยไม่ใช่ ยี่ทั้งหมดยี่สิบยี่สิบยี่สิบกว่าเหรียญ ห้าร้อยบาท
แมคโดนัลล์ฟรี Wi-Fi นะครับ
แกะ นี่เสื้อเท่าไหร่นะ
ก็
นิวซีแลนด์เนี่ย
ก็ไม่แพงนะสองถึง
สิบเหรียญสองร้อยห้าสิบ
คุณก็สั่งช็อกโกแลตร้อน
อืม
แต่ทำอยู่เหรอ
ฮะ
แต่ทำอยู่เหรอ
ใครทำอยู่
ช็อกโกแลตร้อนหนึ่งแก้วหกเหรียญ
ร้านพาตาโกเนียที่ทุกคนแนะนำ
ครับ
มาลองกินกันนะครับ
ครับ It's on the queue.
ไม่คุณมาแล้ว
Okay. Oh, it's nice cream.
อ่ะมาแล้ว
อยู่นี่ไง
อ่ะ
สวัสดีทุกผู้ชมสามเท่าพามาชิมช็อกโกแลต
ครับ
ร้อน
ร้านพาตาโกเนียนะครับ อยู่ตรงริมท่าเรือ
ครับ
ควีนทาวเวอร์มีช็อกโกแลตกับคุกกี้ให้หนึ่งอันให้
อัพกี้มอนนี่
โอเค
ก็คุกกี้เนย
อ่าไปนั่งใกล้ๆป้ายร้าน
เอาสิ
ไปบีใกล้ๆป้ายร้านดิ
เอาใหม่ เอาให้ตรงหน้าร้านสิ
อ่ะ อ่าอ่าก็เนี่ยถ่ายทำอยู่ เป็นไงบ้างครับ
ครึ่งเลยครับ
อร่อยดีเหมือนกัน
เป็นไงร้อนมาก
ไม่ร้อน ไอ้เขากินข้างบนไม่ร้อนร้อนเหรอ
ข้างบนมันเป็นครีม เป็นฟอง
เอาเหรอ
ร้อนอ่ะ
ร้อน ก็อร่อยดีนะ
ร้อน
หกเหรียญ
ร้อนไหม
ร้อยห้าสิบบาทแก้วร้อยห้าสิบ
ก็พอๆกับเมืองไทย
อืม
มันไม่หวานเลยนะ ช็อกโกแลตไม่หวานเลย
อืม
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ร้อนนะ
ร้อน
ฟองไม่ร้อน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตพาตาโกเนียนะครับ มีที่
อร่อย
Arrow Arrow Town Queenstown วานากา
อร่อยอร่อยใช่ได้ใช่ได้อยู่
ถึงเข้าได้ไงถึงมีเน็ตเหรอ
ต้นปลาตะโกเหนียวฟรี
เอาเหรอ เข้าแล้วเหรอ?
เราจะสั่งดูนะคะ ก็มีราคานู่น มีพาย มีสมูทตี้ มี juice ขนมปัง มีแซนด์วิชก็มี ใจซื้ออะไรกินคะ
เรามาที่ร้าน Ferg Baker ใช่ปะเบเกอรี่ที่อยู่ข้างๆ
อ่าฮะ
Fergburger
อ่าฮะ
เราจะมาลองกิน Ferg Pie นะครับ
ค่ะ ดูร้านเขาทำ
Ferg Steak with Cheese Ferg Pie ดีกว่า Ferg Pie
อื ม
อ่า เราอยู่หน้าร้าน Ferg Baker นะครับ
ก็เรอ ครับ
เราสั่ง The Ferg Pie ซึ่งเป็นเนื้อวัวมาให้พี่วันลอง
อืม
ดูหน้าตาอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มีเกรวี่
อร่อยพี่อร่อย
ก็เดี๋ยวคนละง่ำ
ก็คือพายแหละ
พายเนื้อวัว ไป Lord of the Ring ไหมครับ
มีแต่งตัวแล้วถ่ายรูป
อืม
สถานที่
ลองดูสิ
อันนี้เล่มเล็กยี่แปด ก็จะบอกที่ถ่ายทำอยู่ที่ไหน ก็ตามไป
Rock-a-bye baby on.
ข่าวนะคะ ตอนนี้ก็จะแปดโมงแล้วค่ะ เราจะไปไหนคะ เราจะไปจับโปเกมอนค่ะ ดูซิว่าเช้านี้จะจับได้กี่ตัว
ไปจับที่ไหนครับ
ไปจับแถวสวนนะคะ กับแถวใน Queenstown Centre ค่ะ
Welcome to Queenstown Garden.
เขาแล้วก็เป็นทะเลสาบ เวลาเดินก็ต้องเดินขึ้นเดินลงเป็นถนนแบบนี้ โอราที่จะขึ้นไปดูวิวเมืองของควีนส์ทาวน์แต่เราไม่ได้ไปเพราะว่าฟ้ามืดก็เลยว่าเสียใจตังแน่ขึ้นไปแล้วไม่เห็นอะไร ตำนานที่ขนาดแปดโมงกว่าคนก็เริ่มเยอะแล้ว พี่ตูนกำลังสั่งอาหาร สั่งอะไรมาเถอะอะไรก็ได้ อะไรสั่งอะไรคะ
ก็สั่งเบอร์เบอร์เกอร์
อ่าฮะ
แล้วก็เบอร์เบอร์เกอร์ with cheese อัน
อืม อาถ่ายทำถ่ายทำ
Yeah.
อ่ะเปิดสิคะ พี่ตูนเปิด
ยังไงเหรอก็ต้องกินอย่างนี้สิเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ไม่หาย
อันนี้อะไร โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะ ขอบอกว่าใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ with cheese ในนี้ก็มี มีเนื้อ มีเอ่อ tomato หัวหอมแล้วก็ผัก กับ bun อันใหญ่มาก
ในนี้มีเนื้อหัวหอม
แล้วก็ผัก
อ่า แล้วของป้าเน่งล่ะคะ
เหมือนกัน
เหมือนกันแต่มีชีสด้วยเหรอ
อันนี้มีชีส
งับงับงับ
อ่าแบ่งกันกินใหญ่มาก
งับ
อ่าอ่ากินกินกิน
อ่ะ
กินกินกิน
คุณคุณอร่อยสมคำล่ำลือไหมคะ
อร่อยนะเนื้อมันหอมดี
อืม
อืม แล้วก็อร่อยเหมือนกัน
เนื้อมันหอมหอม
อ่าเดี๋ยวกินกินก่อน
อืม
มันไม่เหมือนไอเนี่ย ที่เราเคยกินอ่ะ ไม่ถึงเนื้อ
เนื้อหอม นี่มันหอมไอ้ผักอ่ะผักมันหอมดี
เอาใหม่จากป้าเหน่ง
อะไรเหรอ ต้องเหรอ
จ้า
อ่ะลองกินชีสไหม
ป้าเหน่ง
เออ
ป้าเหน่งกินแล้วรู้สึกยังไงคะ มันหอมหัวหอมเนาะ
อร่อย เออหอมหอมไอ้เครื่องเทศอะไรอ่ะ
อืมหัวหัวแล้วกินหอมใหญ่เขาก็อร่อยไอ้หอมแดงอ่ะอร่อยดี
เออ
คะเป็นยังไงคะรสชาติ ตอนขึ้นเครื่องนะคะเหลือเวลาชั่วโมงกว่า check out สิบโมงที่ backpacker ที่แบบว่า ตอกข้าวสารเนี่ยค่ะ แล้วก็ขับรถมาริม lake เพื่อจะดูเพื่อจะเก็บภาพวิวสวยงาม เดินยามเช้า ที่ทะเลสาบ ในเมืองควีนส์ทาวน์ ตรงนู้นจะเป็นใบไม้เริ่มมีสีเหลืองเปลี่ยนสีแล้วนะคะ มีเรือกำลังแล่นผ่านไปนะคะ เขามาจอดรถดูอะไรคะ นี่ค่ะ วิว เมฆหมอก บนภูเขา ช่างสวยงามเหลือเกิน มีคนเล่นไอ้นี่ด้วยอ่ะเขาเรียกพาราชูทป่ะ เหมือนเมืองไทยเลยแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหรคงจะแพงนะดู บรรยากาศของฤดู autumn ไหมคะ ใบไม้สีเหลืองร่วงหล่น บนท้องหญ้าบนพื้นหญ้า ต้นไม้เนี้ยใหญ่มากเลยอ่ะประมาณสิบคนโอบแน่เลย กี่คนโอบเนี่ย ได้แค่เนี้ย ได้แค่เนี้ย ถ่ายทำสารคดีเป็ดหากินในน้ำ นางไม่เอาปากขึ้นเลย เครื่องออกบ่ายโมงสี่สิบห้าที่ควีนส์ทาวน์ก็เลยซื้อเบอร์เกอร์คิงกินแม่หนากลางวัน กินในรถแล้วก็เดี๋ยวจะคืนรถเอ่อแถวนี้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นที่เบอร์เกอร์คิงนะคะ frozen แก้วอย่างเงี้ยค่ะ แก้วละหนึ่งเหรียญ แก้วละยี่สิบห้าบาท จัดไปสามเท่าจัดไป